ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมจงมีแก่ เราธรรมญาติผู้มีบุญทุกท่านนะ ในวันนี้ ก็จะมาพูด ถึงเรื่องของความอดทน นะ ธรรมดาชาวโลกทั่วๆไปเนี่ยเขาจะดู กระจกส่องดูความงาม นะแต่ในทางชาวในทางธรรมของเรา นะก็มีคุณธรรมอยู่ข้อหนึ่ง ที่จะ ทำให้เราทราบถึงความงามในตัวของเราคือความประพฤติก็คือความอดทนนั่นเอง ทีนี้ความหมายของความอดทน นั่นหมายถึงอะไรล่ะ ความหมายของความอดทนคือ การรักษาสภาวะใจ ที่ให้อยู่ในสภาวะปกติ เวลามีอะไรมากระทบกระทั่งก็ไม่หวั่นไหว นะไม่ยินดียินร้ายในสิ่งที่ทำให้เรามีอารมณ์ที่เกิดกระเพื่อม นะอารมณ์ที่เกิดขึ้นมามีทั้งอารมณ์ที่พอใจ เราก็ไม่ยินดี อารมณ์ที่ไม่พอใจนะสิ่งใดที่เราขัดเคืองใจเนี่ยเราก็ไม่ยินร้าย สภาวะธรรมที่ปกตินี่แหละคือการรักษาอารมณ์ให้เกิดเป็นปกติคือความอดทนนั่นเอง ความหมายของคำว่าอดและทนนี่มี ดังนี้ นะอดคืออยากได้แต่มันไม่ได้ นะอยากได้เช่น ก่อนที่เราจะมาบวชจะเป็นนักบวชนะจะมาเป็นธรรมทายาทเนี่ย เราเคย รับประทานอาหารเย็นหรืออยากจะซื้อของ อย่างนู้นอย่างนี้นะ เราก็สามารถจัดสรรหาด้วยตนเองได้แต่พอเรามาเป็นนักบวชแล้ว เรา จะต้องยินดีตามมีตามเกิดนะ ตามกำลังบุญที่เราจัดหามานี่คืออยากได้แต่ไม่ได้ ทนคือไม่อยากได้แต่ต้องได้นะ เช่นว่าสภาพดินฟ้าอากาศสิ่งต่างๆนะเราจะต้องเจอกับอะไรบ้างในแต่ละวันนะแต่ละวันแต่ละคืนผ่านมานะบางครั้งก็ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ต้องทนกันไป แล้วลักษณะของความอดทนที่ถูกต้องเป็นอย่างไร ความอดทนที่ถูกต้องนี้คือ มีลักษณะของคือหนึ่งคือมีความอดกลั้น นะอารมณ์ที่ไม่พึงพอใจเราก็สามารถที่จะเก็บเอาไว้แล้วก็ ทำให้ สภาพกลมกลืนกับที่เราเป็นอยู่ นะ และอันที่สองคือเป็นผู้ที่ไม่ดุร้าย บางคนที่เป็นคนที่โกรธง่ายนะแต่ถ้าเกิดเราสามารถฝึกขันติความอดทนแล้วเนี่ยเป็นคนที่ มีเมตตาแผ่เมตตาไปอยู่เนืองนิดมันแผ่เมตตาบ่อยๆก็จะเป็นคนที่ไม่ดุร้ายไม่โกรธง่าย และที่สามคือไม่ปลูกน้ำตาให้แก่ใครๆ คือว่าเราเป็นผู้ที่ไม่สร้างความเดือดร้อนขัดเคืองใจ บางครั้งเนี่ยเราทำอะไรตามใจตัวเอง แต่จะไปกระทบคนอื่น คนที่มีความขันติ มีความอดทนแล้ว เขาจะเอาใจเขามาใส่ใจเรา แล้วเอาใจเราไปใส่ใจเขา ทำให้เรา เข้าใจถึงสภาพว่าถ้าเราทำอะไรไปแล้วเนี่ยจะไปกระทบกระเทือนถึงจิตใจเขาหรือเปล่า อันที่สี่คือมีใจ เบิกบานแจ่มใสอยู่เป็นนิจ อันนี้สำคัญมากนะ เพราะว่าการฝึกสมาธิเนี่ยก็จะเป็นคุณธรรมพื้นฐาน นะทำให้ส่งเสริมความอดทน แล้วความอดทนก็จะเป็นพื้นฐานของสมาธิ ทั้งสองคุณธรรมนี้จะสนับสนุนซึ่งกันและกัน นะทำให้จิตใจที่มั่นคงหนักแน่น เหมือนกับว่ามือของเรา มือของเราเนี่ยมือซ้ายเราเปื้อน นะเราก็ต้องใช้มือขวาล้าง แล้วพอมือขวาเราเปื้อน เราก็ต้องใช้มือซ้ายล้างเช่นเดียวกัน แต่หากว่าสองมือนี้เปื้อนเนี่ยเราก็ต้องใช้ช่วยกันล้างจึงจะสะอาด อันนี้ก็บ่งบอกถึงว่าคุณธรรมทั้งสองข้อทั้งขันติทั้งสมาธินี้สนับสนุนซึ่งกันและกัน มือซ้ายก็เปรียบเสมือน ขันตินะมือขวาก็คือสมาธิ ถ้าหากว่าเราฝึกสมาธิจะให้ก้าวหน้าก็ต้องมีขันติเป็นพื้นฐาน จะทำให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ในวันนี้ก็จะพูดในหัวข้อของเรื่องของความอดทนต่อความลำบากตรากตรำซึ่งขันติความอดทนเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งสี่ สี่ระดับด้วยกันนะอันที่หนึ่งคืออดทนต่อความลำบากตรากตรำอันที่สองคืออดทนต่อทุกขเวทนา อันที่สามคืออดทนต่อ ความเจ็บใจ และข้อที่สี่คืออดทนต่ออำนาจของกิเลสคือความยั่วยุต่างๆนะในวันนี้ ธรรมรญาติ จะได้ ฟังในเรื่องของอดทนต่อความลำบากตรากตรำความลำบากตรากตรำซึ่งเป็นความอดทนพื้นฐานของมนุษย์ ทุกคนจะต้องเจอต่อสภาพดินฟ้าอากาศ นะไม่ว่าจะเป็น แดดร้อนบ้างฝนตกบ้างหนาวบ้าง นะไม่ว่าจะเกิดบรรยากาศใดๆก็ตามนะหากว่าเราสามารถที่จะอดทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศเช่นนี้ ก็ถือได้ว่า เป็นสิ่งที่เราผ่านขั้นที่หนึ่งไปได้ แต่โดยทั่วๆไปเนี่ยสังเกตตอนที่เราเป็นเด็ก นะตอนที่เราเป็นเด็กเราจะ อดทนได้น้อยมากนะโดยเฉพาะคนที่ ยังเป็นเด็กทารกเนี่ยจะต้องมี ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือประคบประหงมนะคอยให้เสื้อผ้าเวลาหนาวจะหนาวจะร้อนเนี่ยก็ต้องคอยห่มผ้าคอยดูแลเป็นห่วงเป็นใยให้ แต่พอเราเติบโตขึ้นมาหน่อย ความอดทนในเรื่องของดินฟ้าอากาศความลำบากตรากตรำเนี่ยเราก็จะเพิ่มมากขึ้น นะตามกาลเวลาตามวัยของเรานั่นเอง เพราะการที่ว่าเราจะสามารถผ่านตรงนี้ไปได้ก็ต้องอาศัยการ ที่เวลาในการที่จะทำให้เรา อดทนได้มากขึ้นเรื่อยๆนะ อดทนต่อความลำบากตรากตรำนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เบื้องต้นพื้นฐานจริงๆเลย นะทำให้เรา สามารถ ที่จะอยู่ในโลกนี้โดยที่ว่า ไม่บ่นไม่อะไรต่างๆ อยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขได้ คนสังเกตคนที่เขาเป็นชาวนาชาวไร่นะหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน นะ แล้วอย่างนั้นแหละ ถือเป็นความอดทนที่ถูกต้องหรือยัง ถ้าเกิดเราทนอยู่ในสภาพใดก็เป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆ โดยที่ว่าไม่ได้สนใจอะไรเลย อันนี้ก็คือยังไม่ใช่ความอดทนที่ถูกต้องเลย นะเป็นความอดทนเพียงพื้นฐานเบื้องต้นของมนุษย์ ที่ว่าเจอต่อสภาพแวดล้อมในสิ่งต่างๆ ความอดทน ที่จะทำให้เรา ก้าวหน้าขึ้นไปนะจะต้องมีการฝึกฝน นะ ตอนที่เราตัวเล็กๆเราก็อดทน พออดทนได้ สักเล็กน้อยพอเราโตขึ้นมาหน่อยก็อดทนได้มากขึ้น นะการที่เรามา ฝึกฝนอบรมธรรมทายาทนะในโครงการแสนรูปเช่นนี้ก็เราก็จะได้รู้จักตนเองได้มากขึ้นนะว่าเราอดทน ได้มากน้อยเพียงไร บรรยากาศที่ผ่านมาบางครั้งอาจจะมีร้อนบ้างอบอ้าวบ้าง เนี่ยเนี่ยเราอดทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศแล้ว หรือบางครั้งมีการฝนตก เกิดฝนตกขึ้นมา แต่เราก็รับบุญอย่างปกติ นะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างไรก็ตาม นะฝนจะตกแดดจะออกเราก็รับบุญตามปกติด้วยจิตใจที่แช่มชื่นเบิกบานนี่คือเราสามารถที่จะผ่านการอดทนแบบการลำบากตรากตรำไปได้ นะการที่เราได้มา อบรมธรรมทายาทเนี่ยทำให้เราได้ฝึกความอดทนหลายๆอย่างด้วยกัน นะมีหลายท่าน อยู่ที่บ้านไม่เคยที่จะ ขัดห้องน้ำเลย นะเลยที่เรามาอบรมนี่เรียกว่าขัดวิมาน นะ บางครั้งเราก็ ต้องเจอกับสภาพที่ว่า ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำนี่คือเราก็ต้องอดทนแล้ว นะการขัดห้องน้ำพอเราไปสัมผัสดูแล้วอ๋อมันก็เป็นพื้นๆธรรมดานะครั้งแรกก็ต้องใช้กำลังใจที่สูงส่งพอสมควรแต่พอเราทำไปสักครั้งหนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามก็เริ่มชิน นะซึ่งมีประโยชน์กับตัวเราเองจริงๆนะ สิ่งใดที่เราไม่เคยทำมาเนี่ยเราก็ต้องอดทนไปก่อน ถ้าเกิดเราไม่ได้มาบวชไม่ได้มาอบรมธรรมญาติมีอยู่หลายๆอย่างเราจะไม่รู้เลยว่าเรามีความอดทนในระดับไหน ที่ยกตัวอย่างของการขัดห้องน้ำมาเราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ามีบางคนอยู่ใน บ้านตระกูลที่สูงนะเป็นมีคนรับใช้ต่างๆนะไม่เคยทำในสิ่งเหล่านี้ ในเรื่องของการขัดวิมานขัดห้องน้ำพอเรามาทำปุ๊บ เนี่ยโอ้โหกว่าจะลงมือได้เนี่ย หลายๆท่านคงจะ สัมผัสได้ด้วยตนเอง นะคือในเรื่องของพอเราไปทำในเรื่องของการขัดห้องน้ำเนี่ย นะต้องใช้กำลังใจที่สูงส่งในการที่จะลดทิฏฐิมานะกับตนเองเนี่ย ซึ่งความอดทนเนี่ยออกมาจากใจของเราก่อน พอใจเราสั่งการไปได้ปุ๊บมือไม้เนี่ยเราสามารถที่จะทำได้โดยที่ไม่ตะขิดตะขวงใจเลยแม้แต่น้อย นะพอทำครั้งต่อๆไปเนี่ยความอดทนเพิ่มมากขึ้น นะเราก็จะรู้สึกว่าเป็นปกติ แม้ว่าเรื่องต่างๆที่เราจะมากระทบกระทั่งมีคนที่มีคำพูด หรือมีมารยาท ที่เราไม่พึงพอใจเนื่องจากว่าเราอยู่กันหมู่ใหญ่ มาอบรมกัน เป็นจำนวนมากด้วยกัน ทำให้มีสิ่งที่เราไม่พอใจ นะ เรื่องคำพูดก็ดีมารยาทก็ดีการกระทำมีการกระทบกระทั่งกัน ใหม่ๆเราก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดนะเราไม่ค่อยพึงพอใจขัดเคืองใจบ้างแต่พอเราฝึกความอดทนนี้ไป นะฝึกสมาธิไปเรื่อยๆใจเราค่อยๆเย็นลง ใจเราค่อยๆมีสมาธิเพิ่มมากขึ้น ความอดทนก็เพิ่มพูน บุญบารมีก็เพิ่มพูนขึ้นเป็นเงาตามตัว เราจะสังเกตได้ง่ายๆจากตัวของเราเนี่ย ก่อนที่เราจะมาบวชก่อนที่เราจะมาอบรมเป็นธรรมทายาทนะความเปลี่ยนแปลงในตัวเราเพิ่มมากขึ้น เมื่อก่อนนี้มีอะไรมากระทบกระทั่งปุ๊บเนี่ยเราก็จะทันทีทันควันขึ้นมาแสดงปฏิกิริยาโต้ตอบแต่พอเราได้ฝึกความอดทนแล้วใจเราก็ค่อยเยือกเย็นลงใจเราสงบขึ้นนี้มีความเปลี่ยนแปลงในตัวเราเกิดขึ้นแล้ว นะดังนั้นในวันนี้ธรรมทายาทได้มาเรียนรู้ในเรื่องของการอดทนต่อความลำบากตรากตรำสภาพดินฟ้าอากาศเท่ากับเราได้ส่องกระจกดูใจของตนเราเองทำให้เรามีคุณธรรมเพิ่มพูนมากขึ้น ก็ขอให้เราตั้งใจฝึกฝนจนคุณธรรมของเราติดอยู่ในตัวของเราจนฝึกเป็นนิสัย ขอ สวัสดี